โอ้ยหน่อไม้โอ้ยเสียมเพิ่นก็ได้
เป็นไดเขาบ่
<laughs> เสียมเนี่ย เสียมมันก็เป็นที่เสียมตา
เอาคือเป็นตะแก่ถึงเนาะ
มันอันนี้เสียมบ่เข้าเท่ามันขึ้นโคน
มันแก่ บ่
ธรรมดาเพิ่นขายมันก็นอสูงกว่านี้เนาะ
นั่นนอน
บ่
มันขึ้นโค่นตัวลูก
มันขึ้นโคน มันขึ้นโคนแล้ว เสียมตากับบ่เข้าให้
เป็นได
ใส่นอใดอีกแล้วเอาอีกบ่
พุ่นทั้งพุ่นไป
มันหันโอ้ยงามบ่สั่น
บางฝนดีดีติ บางฝนดีดีติ
เอาบาดนี้ยังหันออกว่าสั่น
ไอ้เออลาซับเอาหน่อยเด้อ
ใส่เอาใดบัด
กะสิอันนี้ตัวแม่นบ่
เมื่อวานนี่พวกกรุงเทพมาสันได้พอสิเบิด
บ่คงแม่นสั่น
เนาะ มันมีแต่นอนน้อยๆเนาะ
ว่า
เอาว่าสันเขาก็เอารถมาเนาะ
โอ้ยก็คงแม่น
โอ้ยตาเด็ด
มันคืออันแก่แท้หึ
มันฝนบ่ตก
แรงแล้วแต่ว่าก็อ่อนอยู่ได้ล่ะ
ฝนบ่ตก
ติ
มันอ่อนอีหลีอยู่เด้ล่ะ
เออ
เอาอีกบ่
เอา
เอาไหนนี่บ่เอื้อนไหน
จักเบิ่งอีกเบิ่งอันซุ่มเป็นตะสูงกว่านี้มีบ่
เห็นแตะห้อยแต่แม่นเขาเจ้ามา
เออเขาสับเอาว่าสัน
มันอันนี้เนาะ
เห็นบ่แม่น้อยมีนอขาวๆงามๆบ่ เออเป็นตาแกงบ่
แกงนี่มันสิเป็นจั่งใดรสชาติ
แซ่บแล้วเนาะกับต้มหมอคือหน่อไม้ธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ติคือหน่อไม้บ้านเฮาเนี่ยติ
แต่ว่ามันหอมหอมปอกแล้วก็หอมแหม
ติ
มันฝนบ่ตกเนาะ
หายายอะ
ฝนบ่ตกมันก็ธรรมดาละล่ะมันก็จังซี่ล่ะ
เอาหันย้ายเอาสับไปไว้ ท่านซับ
ซับไปไว้
อันมื้อนั้นพวกอันกาฬสินธุ์มาหลานมาซับให้ว่าซั่น
เอาเสียมกระไดตากระได
เสียม
จำบ่เข้า
เสียมบ่เข้า
แม่น้อยจะมันใจเจ้าคักเนาะ
เออใส่เหล้าฮอด
ไปกับ วัดซั่นตัว
ใส่
เนี่ยวัดไปวัด
ไปวัดบ่วัดป่าบ่
ใส่ฮอดอัน
ผู้นึงมันเนี่ยไปวัดป่าข่อยไปวัดบ้านเขาก็นำไปวัดบ้านนำไปวัดป่านำกันหมด
บ่ได้ไปโดนเลยได้วัดป่ากระได
ไปตัวมันคนสิเขาพรรษาคนสิหยังก่อนพ่อแกงบ่ล่ะซ้ำน่ะ
นี่มั้ง นี่มั้งนอนหนึ่งเนาะ นี่
มันขึ้นโคนฝนบ่ตกเนาะ
จ้ะ
ฝนบ่ตก คันฝนตกบ่เป็นจังซี่เด้พี่น้อง
แข็งบ่
ซัดขึ้น
เอาอันนี้สิไคกว่าหมู่แน่นอน จ้ะ แม่นบ่
เออ เต็มเลยล่ะคันฝนตก
คันฝนตก โอ้ย วังหันเนาะ ยายเนาะ
เออ อากลากอยู่
แต่สิมาใหม่ดอกฝนตก
ฝนตกมาเอาใหม่
เนาะ
คันฝนแรงๆ มานี่แฮงหลาย
เออ สวย พอละมั้ง
เออ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว